สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด ไดรเวอร์เครื่องตัด CAMEO V ห้า นะครับ อันดับแรกก็มาที่ Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า Select CAMEO Driver นะครับ แล้วก็เลือกที่อันแรกเลยนะครับ Select อเมริกานะครับ ให้เราเลือกเป็น Select Studio นะครับ ก็ใช้ได้ทั้ง Mac แล้วก็ Windows นะครับ ถ้าลูกค้าใช้ Mac ก็โหลดของ Mac นะครับ ส่วนถ้าใช้ Windows ก็โหลดของ Windows นะครับ เมื่อคลิกแล้วครับ ก็จะมีข้อความนี้ขึ้นมา ก็ให้เราติ๊กถูกนะครับ ตรงคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดมาได้เลยครับผม เมื่อดาวน์โหลดแล้วก็จะอยู่ที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เราก็เช็คดูนะครับ อ่า ก็คือ เมื่อโหลดเสร็จแล้วก็คือจะเป็นโปรแกรมตัว S รูปนี้นะครับ อ่า โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเปิดโปรแกรมนะครับ ขึ้นมานะครับ การลงโปรแกรมเครื่องตัดครั้งแรกนะครับ เอ่อ ก็จะมีข้อความขึ้นมาที่หน้าจอว่าให้เราอัปเดตโปรแกรมหรือไม่อัปเดตโปรแกรมนะครับ ให้เราเลือกเป็นไม่อัปเดตโปรแกรมนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เขาจะบอกว่า เอ่อ ให้เรายอมรับการใช้งาน แล้วก็กดยอมรับไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้าหน้านี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าโปรแกรมนะครับผม ก็หน้านี้จะเป็นหน้าออกแบบนะครับ ก็ประมาณนี้นะในการดาวน์โหลดโปรแกรมเครื่องตัด CAMEO V ห้า นะครับ ส่วนรายละเอียดต่อไปก็จะเป็นคลิปต่อไปนะครับ ก็รับชมในคลิปต่อไปนะครับผม